สวัสดีครับ ผมช่างกบนะครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้า ซัมซุง Error ตามวิดีโอเลยนะครับ ขึ้น สี่ อี นะครับ แล้วก็พอขึ้น Error แล้วมันก็จะปิดเปิดเครื่องหรือว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราก็จะต้องถอดปลั๊กออกนะครับ ถึงจะกดทำงานโปรแกรมใหม่ได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมได้เช็ควาล์วน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ได้เช็คน้ำแล้วนะครับ น้ำแรงดี วาล์วน้ำเข้าดีนะครับ ก็คือหลังจากเช็คสองจุดนี้แล้วนะครับ เราก็จะต้องเช็คไฟจากบอร์ดมาหาวาล์วน้ำนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดเปิด power แล้วก็ให้มันชั่งผ้านะครับ ชั่งผ้าเสร็จเดี๋ยวตัวน้ำเข้ามันจะกระพริบนะครับ ตัวตัวซ้ายสุดนะครับ ตัวซักนะครับ น้ำเข้ามันจะกระพริบ เราก็ค่อยไปวัดไฟกันนะครับ ว่าไฟมันเข้ามายัง solenoid valve หรือเปล่านะครับ ก็คือวาล์วน้ำเข้านั่นแหละครับ มันมีไฟจ่ายมาให้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีไฟจ่ายมาให้ก็ ก็แสดงว่าวาล์วเสียนะครับ ถ้าวาล์วไม่ปล่อยน้ำเข้านะครับ วาล์วก็เสีย แต่ว่าถ้ามีไม่มีไฟจ่ายเข้าก็เราต้องไปเช็คพวกสายไฟนะครับ ถ้าสายไฟดีก็เป็นที่บอร์ดแล้วครับ อ่าอันนี้ตอนนี้ชั่งผ้าอยู่นะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ รุ่นนี้ อ่านี้ชั่งผ้าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟไฟกระพริบแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับ มันจะต้องมีน้ำปล่อยเข้ามานะครับ ก็คือปล่อยเข้าจาก solenoid valve นะครับ จากตัวเนี้ยผมใช้มิเตอร์ตั้งไว้ที่รอที่ย่าน สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เพื่อที่จะวัดไฟเข้าที่ขั้ว solenoid valve สองตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมันจะจ่ายมาตัว solenoid ด้านล่างก่อนนะครับ จากวิดีโอนะครับ ตัวด้านล่างก่อน ตัวสีขาว ตัวที่มีขั้วสีขาวเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีไฟ สองร้อยยี่สิบ จ่าย ณ ตอนนี้เลยนะครับ ณ ตอนที่ไฟ ไฟซัก อ่ะ ไฟน้ำอ่ะ มันกระพริบตรงนี้นะครับ ซึ่งวัดตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีไฟเลย แล้วก็เพื่อความชัวร์ผมก็วัดอีกตัวหนึ่งนะครับ เผื่อมันจ่ายตัวนี้มาก่อนนะครับ ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ คือตอนนี้น้ำอ่ะมันจะเข้าไม่ได้เลยนะครับ มันจะไม่สามารถปล่อยเข้าได้เลย เพราะว่า solenoid ถูกปิดอยู่นะครับ ไม่มีไฟจ่ายมาที่ solenoid นะครับ ดังนั้นก็ต้องมาไล่ ไล่ดูว่ามันเกิดสาเหตุจากตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนแล้ววัดสายไฟนะครับ ว่า สายไฟจาก บอร์ดนะครับ มายังโซลีนอยด์นั้นขาดไหมนะครับ บอร์ดผมก็ได้ทำการแกะมาไว้ก่อนแล้วนะครับ ซึ่งตัวบอร์ดเองมันจะอยู่อยู่บริเวณด้านหลังล่างนะครับ ซึ่งมีสกรูอยู่สองตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็เราจะดึงขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ถอดบอร์ดออกมาได้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตรงที่ วาล์วน้ำนะครับว่า สายไฟมันมี ที่มันใช้ร่วมกันอยู่คือเส้นสีขาวนะครับ เส้นสีขาวนี้เราเราจะเรียกว่าเส้น common ก็คือ มันจะใช้ไฟร่วมกันคือมันจะมีไฟแช่อยู่ตรงนี้ขั้วหนึ่งนะครับ อีกขั้วหนึ่งมันจะถูกจ่ายมาจากไดแอกเนาะ จากบอร์ดนะครับ อ่าแต่ตอนนี้เรามาวัดไฟก่อน อ่ามาวัดสายไฟนะครับ นี่ผมใช้ย่าน อาร์ คูณหนึ่งวัด นี่เส้นสีขาวที่มันใช้ร่วมกันนะครับ มันจะถึงกันแบบนี้นะครับ คือสาย common นะครับ ผมจะเรียกว่าสาย common แล้วกันนะครับ ตอนที่วัดนี่คือเราถอดปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ผมถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเส้นนี้คือเส้นสีม่วงนะครับ เส้นสีม่วง ผมจะวัดไปหาบอร์ดนะครับ ว่า สายมันขาดไหมนะครับ ก็เส้นสีม่วงตรงจุดนี้คือจุดของ ของวาล์วน้ำตัวที่หนึ่งนะครับ เส้นสีม่วงนะครับ ใช้ อาร์ คูณหนึ่งวัดมันถึงกันแสดงว่ายังไงครับ สายไม่ขาดนะครับ แสดงว่าสายโอเคอยู่ เดี๋ยววัดอีกเส้นหนึ่งไปเลยนะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือตัวอีกวาล์วหนึ่งเนาะ สีน้ำเงินคือตัวนี้นะครับ ก็วัดจากขั้วของโซลีนอยด์ไปหา ไปหาบอร์ดเหมือนกันนะครับ ไปหาบอร์ดเหมือนกัน บอร์ดก็สีน้ำเงินก็จะอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ ข้างๆกับเส้นสีม่วงเนาะ สีน้ำเงินคือจุดนี้นะครับ วัดปรากฏว่าไม่ขาดเหมือนกันนะครับ วัดย่านโอห์มที่ อาร์ คูณหนึ่งก็คือ ขึ้นเหลือศูนย์โอห์มก็คือสายไม่ขาดนะครับ สายไม่ขาด ทีนี้ก็วัดสาย common บ้างนะครับ จากจุด จากจุดขั้วไหนก็ได้นะครับ ของโซลีนอยด์เพราะว่ามันใช้ร่วมกันอยู่แล้วนะครับ สองขั้วนี้นะครับ ก็ทิ่มจิ้มรอไว้เลยนะครับ จิ้มรอไว้ แล้วก็เดี๋ยวไปวัดด้านล่างนะ ตรงจุดที่เป็น common ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ common ก็คือ เนี่ยไม่ขาดเหมือนกันนะครับ แสดงว่ายังไงครับ สายไฟไม่ขาดนะครับ จากบอร์ดไปยังโซลีนอยด์ไม่ขาด อืม อันนี้คือการวัดโอห์มนะครับ อันนี้คือการวัดโอห์ม โดยที่วัดขณะที่ปิดปิดเครื่องอยู่ เดี๋ยวผมจะวัดไฟตอนที่ขณะเปิดเครื่องนะครับ ก็คือวัดไฟระหว่างขั้ว คอมมอนกับขั้วที่ไปวาล์วน้ำตัวที่หนึ่งนะครับ ตั้งที่ย่าน สองร้อยยี่สิบ อ่ะ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ซึ่งเป็นไฟที่มันควรจะเข้าไปหาโซลินอยด์นะครับ แต่มันไม่เข้าเนาะ ก็วัดวัดไฟดูอีกทีนะครับ วัดไฟดูอีกทีว่าจากบอร์ดมันส่งมาไหมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คงจะไม่ส่งมาแหละครับ เพราะว่าวัดสายมันก็ไม่ขาด เนี่ยครับ ไม่ส่งมานะครับ ก็อันนี้ถึงขั้นจ่ายน้ำแล้วเนาะ แต่มันก็ยังไม่ส่งมา ไฟไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีเห็นไหมครับ ขั้วโซลินอยด์อีกตัวก็ไม่มี คือ คือไม่จ่ายไฟให้โซลินอยด์ก็ไม่มีน้ำมา ไม่มีน้ำมามันก็ขึ้น นานๆเข้ามันก็ขึ้น สี่ อี นะครับ เพราะว่ามันไม่ มันเช็คแรงดันแล้วไม่มีนะครับ มันก็จะ error สี่ อี ขึ้นมา นี่ผมก็ทำการตัดบอร์ดนะครับ จะสังเกตเห็นว่าผมตัดทั่วทั้งบอร์ดเลยนะครับ คือตัดเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่เท่ากับบอร์ดเลย เพราะผม ผมคิดว่าปริ้นครับของขั้ววาล์วน้ำเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ เนี่ยคือจุด จุดนี้นะครับ คือจุดของวาล์วตัวที่หนึ่งนะครับ คือไตแอกตัวนี้นะครับ ใช้ตัว อ่า ใช้ไตแอกตัวนี้ในการป้อนไฟให้วาล์วน้ำตัวที่หนึ่งนะครับ ก็แกะ แกะกาวมาดูหน่อยนะครับนี่นะครับ นี่คือไตแอกที่ป้อนไฟให้วาล์วน้ำตัวที่หนึ่งนะครับ ผมวัดแล้วไตแอกไม่ ไม่เสียนะครับ แต่บางทีเราก็วัดไม่ได้เนาะ แต่เดี๋ยวเราจะไล่วงจรกันก่อนนะครับ ตัวนี้คือ R ที่ป้อนไฟให้ ป้อนไฟ Input ให้ไตแอกทำงานนะครับ จะอยู่ค่ามันจะอยู่ที่อ่านค่าได้ หกร้อยแปดสิบ โอห์มนะครับ ผมก็ตั้งไปที่ย่าน R คูณร้อยนะครับ R คูณร้อย เวลาวัด หกร้อยแปดสิบ มันก็จะได้อ่านค่าได้ หก กว่านะครับ นี่ก็ได้ หก กว่าเห็นไหมครับ เจ็ด หก กว่าเกือบ เจ็ด ก็คือ หกจุดแปด ก็คูณร้อยก็คือ หกร้อยแปดสิบ โอห์มนะครับ ก็ตรงนะครับ ตรงก็คือไม่ขาดไม่ ไม่ช็อตไม่ขาดนะครับ ค่า R ก็ยังโอเคอยู่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะแกะ กาวอีกหน่อยนะครับ แกะตัวกาวอีกหน่อยเพื่อ ที่จะวัดลายวงจรไปยัง ไอ ซี ตัวที่ส่งสัญญาณมานะครับ หาไตแอกนะครับ ผมก็วัดจากขา R นะครับ ขา R ตัวที่ต่อกับไตแอกวาล์วน้ำตัวที่ ตัวที่หนึ่งนะครับ วาล์วน้ำตัวที่หนึ่ง ก็ผ่าน R เข้า ไอ ซี ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันผ่าน ไอ ซี เข้า R แล้วก็เข้า ไตแอกนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณ ไปให้ ไตแอกทำงานให้วาล์วน้ำทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูลายปริ้นนิดนึงนะครับ ลายปริ้นตัวนี้คือลายปริ้นของ วาล์วน้ำตัวที่สองนะครับ มันจะเข้ามายัง ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ถ้านับจากซ้ายมือเป็นขาที่สามนะครับ ก็ลายปริ้นตัวนี้ไล่ง่ายๆเลยมันจะมันจะขนานกันมานะครับ ถัดมาอีก ขาหนึ่งก็คือขาที่สองนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราวัดตัวนี้มันจะต้อง มันจะต้องมีค่าโอห์มเป็นศูนย์โอห์มนะครับ ถ้าใช้มิเตอร์ย่าน R คูณหนึ่งวัดนะครับ นี่ผมจะวัดให้ดู นี้ผม ใช้มิเตอร์ อ่า วัดวัดสายดูว่า test ดูว่ามันใช้ได้นะ แล้วก็ วัดขาที่สามนะครับ ขาที่สามนับจากซ้ายมานะครับ ขึ้นเห็นไหมครับ ขึ้นแสดงว่าไม่ขาด แต่ว่าขาที่สองนะครับ ซึ่งซึ่งขนานกันมา ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าขาดนะครับ แต่ไม่รู้ขาดตรงไหนเห็นไหมครับ เรามองปริ้นเราไม่สามารถเห็นได้ว่ามันขาดตรงไหนครับ เราไล่ดูมันปริ้นมันปกติมากนะครับ แต่มันขาดนะครับ มันขาดในตรงไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ไม่ได้ขูดดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขูดลายปริ้นมันอาจจะไปกระทบปริ้นข้างๆได้นะครับ ผมก็ทำการใช้ สายไฟ สายทองแดงนะครับ สายทองแดงนี่มันเคลือบฉนวนอยู่นะครับ อ่า แต่มันเส้นเล็กผมก็เลยเอามาใช้ต่อในวงจรมันง่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราใช้สายไฟเส้นเล็กได้เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นขา input ขาเกตแค่กระตุ้นให้ไตแอกทำงานมันไม่ได้ใช้กระแสมากนะครับ ใช้เส้นเล็กได้ แต่ใครจะใช้เส้นใหญ่ก็ไม่ว่ากัน แต่มันจะบัดกรียากนะครับ บัดกรียากแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปที่ขา ไอ ซี อะครับ มันจะไป พอกกันตรงนั้นมันก็จะทำให้ช็อตได้ง่ายนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใช้เส้นเล็กมันก็จะสะดวกอย่างเงี้ยครับ เวลาเข้าขา ไอ ซี มันก็จะยังพออยู่ได้เห็นไหมครับ อ่ะ พอเสร็จแล้วผมก็เอามาลองแล้วครับ เอามาลองแล้วนะครับ ตอนนี้เอามาลองกับเครื่องจริงแล้ว โอเค ตอนนี้น้ำเข้าแล้วนะครับ พอถึงจังหวะที่น้ำเข้า น้ำก็จ่ายเข้า เรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายเข้าวาล์วน้ำเรียบร้อย นี่คือบอร์ดตัวที่ซ่อมไปเมื่อกี้นะ ผมจะให้ดูว่า ใช่ไหม ใช่ตัวที่ซ่อมไปเมื่อกี้ไหม นี่ครับ ดูด้านหลังได้เลย ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองไป อ่ะ เดี๋ยววัดไฟให้ดูก่อนว่า นี่ครับ ตอนน้ำเข้าเนี่ย เอาหลอดไฟมาคร่อมอย่างเงี้ย มันต้องมีไฟออก ถ้าเอามิเตอร์มาวัดมันก็จะได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเอาหลอดมาให้ดูเพื่อเห็นชัด แต่วาล์วนี้ยังไม่จ่าย วาล์วนี้เป็นวาล์ว วาล์วตัวที่สองนะครับ มันยังไม่จ่ายในจังหวะนี้นะ เนี่ยครับ ก็ทำการซักแล้วนะครับ ตอนนี้ทำการซักแล้ว แสดงว่าปล่อยน้ำแล้วก็ระดับน้ำได้แล้ว ทีนี้มันจะไม่ error สี่ อี ละตัวนี้ อ่ะ เอาห้อยขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันทิ้งน้ำมันจะโดนบอร์ดได้ เพราะว่าตอนนี้ยัง ยังไม่ได้เคลือบบอร์ดนะครับ ก็เอาห้อยมานิดครับ โอเค ก็เป็นอัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เครื่องนะครับ จนกว่ามันจะเสร็จนะครับ อ่ะ ทีนี้ผม ผมแกะบอร์ดมาต่ออีกเส้นหนึ่งนะครับ เพราะ เพราะผมกลัวว่ามันจะขาดในอีกนะครับ ก็เลยต่อไว้อีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการ เคลือบด้วย น้ำยาวานิชเหมือนเดิมนะครับ เพื่อกันชื้นแล้วก็ เป็นฉนวนนะครับ แล้วก็ทำการ ปิด พลาสติกไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็ทำการใช้ ใช้หัวแรงตัวนี้นะครับ สำหรับ เชื่อมพลาสติกโดยเฉพาะของผม นะครับ ก็ให้ ให้มันติดกันนะครับ ให้มันติดกันเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะทำการใช้ เทปอลูมิเนียมปิดทับอีกทีนะครับ เพื่อกัน กันชื้นอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ปิดงานได้ครับ ก็ไป ไปลองกับเครื่องจริงอีกทีให้มันทำงาน นี่ก็ ลองจนถึงน้ำสุดท้ายแล้วปั่นมาแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าผ่านนะครับ ปิดงาน เดี๋ยวก็ประกอบเครื่องส่งให้เจ้าของนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับช่าง มือใหม่นะครับ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หรือว่า ทางบ้านนะครับที่ต้องการศึกษาหาความรู้นะครับ คิดว่าคงเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ